ส่งความสุขให้กับท่านผู้ชมเนี่ยคุณพรพัฒน์นะครับฟังเพลงดีกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ฟังเพลงประเภทแนวธรรมะนะครับอย่างที่เราทราบข่าวกันดีปัญหาสังคมไทยปัจจุบันมันเยอะนะครับเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นี่นะแต่ปัญหาหนึ่งเขาบอกว่ามันเกิดจากคนนี้ขาดศีลธรรมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์เล่าข่าวตามเพลงจะเชิญชวนท่านผู้ชมหน่อยนะครับไปฟังบทเพลงศีลห้าของพระพลคนกรเสงนะครับที่จะเตือนสติพี่น้องชาวพุทธ และจะไปชมวิถีชีวิตของพี่น้องนะครับที่เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่ชุมชนพระบาทห้วยต้มอำเภอลี้จังหวัดลำพูน
อืม ค่ะ
ทีมข่าวสำนักข่าวไทยอรวรรณเผือกไทยสงฆ์นะครับไปตามเรื่องนี้มาเชิญเลยครับ
ขอเชิญชวนชาวพุทธหยุดทำชั่ว ประพฤติตัวถือศีลห้าอย่าลืมลง
คุณผู้ชมคะวันนี้เราลงพื้นที่จังหวัดลำพูนนะคะ จะพามาดูตัวอย่างหมู่บ้านรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด หมู่บ้านในฝันแบบนี้ยังมีอยู่จริงในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวตามไปพิสูจน์กันค่ะ
ข้อที่หนึ่งของศีลห้าเว้นฆ่าสัตว์ ปฏิบัติเธอจะดีมีความหมาย
เรากำลังมุ่งหน้าไปยังวัดพระพุทธบาทห้วยต้มอำเภอลี้ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองลำพูนกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวปากยอทั้ง สิบ หมู่บ้าน ในตำบลนาทรายนับหมื่นคนค่ะ ที่รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด รับประทานมังสวิรัติไม่นำสัตว์มาเลี้ยงในหมู่บ้าน ประกอบสัมมาอาชีพทำไร่ทำสวนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มานานกว่า สี่สิบห้า ปีแล้ว ทุกเช้าชาวบ้านจะพร้อมใจกันเข้าวัดนำอาหารผักผลไม้ที่ปลูกไว้มาทำบุญตักบาตร โดยเฉพาะวันพระทุกคนจะหยุดทำงาน ทยอยเข้าวัดทำบุญใหญ่ตลอดทั้งวันค่ะ ส่วนผู้เฒ่าผู้แก่จะถือศีลแปดปฏิบัติธรรมตามรอยทางของครูบาชัยวงศาพัฒนา อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม แม้ท่านจะละสังขารไปแล้วกว่า สิบห้า ปี แต่ชาวปากยอที่นี่ยังคงยึดหลักปฏิบัติไว้อย่างเหนียวแน่นค่ะ
ที่หลวงปู่ครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาได้ ให้ไว้ว่า ถ้าเป็นวันพระขอให้ศรัทธาญาติโยม สละงานซะอาทิตย์ละหนึ่งวัน โดยเฉพาะการ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่จะเป็นคนนำ พยายามที่ชักจูงให้ รุ่นลูกรุ่นหลานได้มาปฏิบัติธรรม
ข้อที่สองเป็นลักทรัพย์ทุกสรรพสิ่ง ใคร
ที่ฆ่าเนื้อฆ่าสัตว์ไม่เอา ก็ถือศีลภาวนานั่นแหละ ดีมาก ดีมาก
แม้ความเจริญทางวัตถุเริ่มเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถกลืนวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชนแห่งนี้ได้ค่ะ เพราะความเข้มแข็งของพระสงฆ์ ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้นำหมู่บ้านที่หมั่นอบรม ถ่ายทอดคำสอนของครูบาชัยวงศาพัฒนาสู่ลูกหลาน ปัญหาสังคมอาชญากรรมแทบไม่เกิดขึ้น เพราะที่แห่งนี้คือดินแดนแห่งธรรมะ
ก็ครูบาเขาสอนว่า อันดับหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า คุณจะมีเงินสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านพันล้าน ตายไปก็เอาไปไม่ได้ที่จะเอาไปได้ก็คือบุญ กับบาป สองอย่างเนี่ยอย่างเรามาทำบุญตักบาตรเนี่ยเราก็ได้บุญ อ่าอย่างวันพระ เราก็ได้บุญเพราะว่าวันพระเนี่ยหลวงปู่เคยสอนว่าถ้าจะไปทำไร่ทำนาทำไร่ทำสวนบางทีเราไปเหยียบมดตัวนึงอ่าเหยียบกบตัวนึงมันก็ตายตายแล้วก็มันก็คล้ายๆกับว่าเราไปสร้างบาปให้กับชีวิตของเราใช่ไหมแต่ถ้ามาถ้าหยุดงาน มาทำบุญที่วัดเราก็ได้บุญอย่างเงี้ย
ข้อที่สามเว้นกามกิจผิดประเภท
ถ้าคนเรารักษาศีลห้า เราก็จะทำให้พัฒนาชีวิตจิตใจของเรามั่นคงแล้วเมตตาโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรักความสามัคคีก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความเจริญมั่นคงประเทศชาติ
ชุมชนปากยอแห่งพระพุทธบาทห้วยต้ม ถือเป็นต้นแบบหมู่บ้านศีลห้าที่รักษาศีลธรรมไว้อย่างงดงาม หากทุกหมู่บ้านในประเทศไทยปฏิบัติได้เช่นนี้ เชื่อว่าสังคมไทยจะสงบสุขและร่มเย็นยิ่งขึ้น อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ
ศาสนิกชนจะพ้นทุกข์
ค่ะศีลห้าคุณยายก็มีความสุขมากๆเพียงแค่รักษาศีลห้าเท่านั้นค่ะ
ดีจัง อืม ครับ แต่มี